ทักทายสวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับคลิปนี้เราจะมาเป็นชุดสรุปล่าง แล้วก็จะมาคัดมาเน้นเป็นชุด สรุปของเรา แล้วก็งวดนี้จะมาวางชุด วัดใจให้ คู่เดียวสำหรับงวดนี้ จะเป็นตัวไหนนั้น <coughs> มาดู กันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนครับ เป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดก็ได้นะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าหวยจะออกนะครับ มาดูไอ้ <coughs> ชุดที่ผมจะสรุปนั้น ก่อนที่จะไปดู ผมมีสูตรเก่าของเราเอามาให้ดูก่อน สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรดับ หลัก10ล่างทั้ง 10 สูตร เป็นงวดแรกที่ผมลงไปคืองวดนี้ก็หลุดเป็นงวดแรกที่เราลงสื่อไป พอหลังจากงวดนี้ งวดที่ 2 เราไม่ได้ลงสื่อซึ่งมันเหลือดับอยู่ที่ 0 และ 5 2 ตัว แต่ว่าผมไม่ได้ลงสื่อให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่ผมก็ยังเก็บสถิติเอาไว้อยู่ เพื่อนๆสมาชิกที่ว่าติดตามคนเก่าๆก็น่าจะรู้ดีสำหรับสูตรนี้สถิติก็อย่างที่เห็นไปทำย้อนหลังดูได้นะครับ ก็ ไอจาก ดับเหลือจากดับงวดนี้ก็จะเหลือหลัก10อยู่ที่ 2 <coughs> ซึ่งมันตรงกับตัวเด่นของเราสำหรับชุดเด่น 3 ตัวที่เราเคยให้ดูก็คือ <coughs> จะมาเด่นอยู่ที่ 0 และก็ 2 เห็นไหมครับ มาชนกัน 2 แล้วก็ 0 เราก็เลยให้เด่นชุดนี้ไปที่ 0 และ 2 0 2 0 2 ซึ่งจะมาตรงกับชุดหลัก 10 ของเราในงวดนี้ ทีนี้มาดูไอ้ <coughs> ชุด หลักหน่วย อันนี้หลัก 10 มาดูชุดหลักหน่วยของเรา งวดที่แล้วมันเหลือเยอะ ผมก็เลยไม่ได้ลงให้กับเพื่อนๆ เพราะว่าเอาลงพร้อมกันมันก็ <coughs> หลุด <coughs> มันก็หลุดพร้อมกัน พอมางวดไอ้ ล่าสุดเราไม่ได้ลงสื่อไป มันก็ออกที่ 51 แบบตรงๆ งวดนี้มันจะเหลืออยู่ที่ 129 ซึ่ง 1 ของเราก็ติดดับ เราก็ให้ดับไปที่เลข 1 อยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าชุดหลักหน่วยของเรานั้นก็ยังมาติด 1 อยู่ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราจะประกบเป็นคู่ชุดแบบตรงๆ มันก็จะได้อยู่ประมาณ 9 คู่ชุด ก็จะมีชุดไหนบ้าง แล้วก็มาคัดด้วยแต้มของเราอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะลงให้ดูก่อนนะครับเพื่อนเหลือจากเลขดับ ไว้พิจารณากันเหลือดับเนาะ ก็คือหลัก 10 หลัก 10 นั้นเหลืออยู่ 289 นะ 2 8 แล้วก็ 9 ส่วนหลักหน่วยนั้นก็ 1 2 9 1 2 9 ดังนั้นแล้ว ผมจะให้ชุดนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นชุดเด่น เพราะเขามาได้ทุกๆตำแหน่งเลย ก็คือเด่นที่ 2 และ 9 อย่าลืมนะครับ ชุดนี้ของเรามาเด่นอยู่ที่ 9 และ 0 ชุดนี้ 0 และ 2 แบบ 3 ตัวและแบบ 2 ตัว เพราะเราแยกชุดกันอยู่แล้ว ทีนี้ผมจะลองมาประกบเป็นคู่ชุดแบบตรงๆ มันจะได้อยู่ 9 คู่ชุดนะครับ เพื่อนๆก็คือ 2 1 2 2 2 9 แล้วก็ 8 เนาะ 8 1 8 2 8 9 9 1 9 2 แล้วก็ 99 มาดูแต้ม 3 ของเรา แต้ม 3 ของเรามันไม่มี ก็ค่าออก แต้ม 4 ก็ไม่มี เราแต่แต้มของเราจะมาเน้นอยู่ที่ 1 2 8 และ 9 นะครับเพื่อน ก็คืออันนี้แต้ม 1 แต้ม 1 เข้าแต้มเด่นก็คือ 2 9 แล้วก็มาตัวกลับด้วยคือ 92 ส่วน 8 1 นั้นก็เข้าแต้มเด่นของเราอีก อันนี้แต้ม 0 ก็เป็นแต้มรอง อันนี้แต้ม 7 แต้มรอง อันนี้แต้ม 0 แต้มรอง อันนี้แต้ม 8 ก็เข้าแต้มอยู่ ดังนั้นแล้วเรามาเปรียบเทียบกับทุกชุด มันจะมาชนอยู่กับชุดนี้ ก็คือชุด 29 29 แล้วก็ 29 ดังนั้นคงจะไม่พ้นชุดนี้นะครับ คือชุดวัดใจเม็ดเดียวไปเลย วันนี้ก็วันที่ 5 แล้วนะ วันที่ 5 ก็เป็นชุดสรุปไปเลย สรุป ชุดเดียว วัดใจ ผมให้ไปที่ <coughs> 2 9 กันไว้ที่ 9 2 ก็คือ ชุดนี้เป็นชุดวัดใจ ส่วนเลขเด่นของเรานั้นก็สรุป เป็นเด่น ระหว่าง 2 กับ 9 ที่ว่าเขามาได้ทุกตำแหน่ง มันต้องเลือก จะให้เด่นเป็นชุดเดียว แต่ว่า 2 ก็เด่น ไม่แพ้กับ 9 แล้วก็ 0 ดังนั้น งวดที่แล้วเราก็ยังดึงมาถูกตัวอยู่นะครับ เพื่อนดึงมาเลข 1 งวดนี้ผมคิดว่า ผมจะดึงเลข 9 มา สายลูดวิ่ง ดึง 9 มาเลย เด่นไปที่เลข 9 ก็ชุดนี้จะเป็นชุด สรุปของเราสำหรับ <coughs> ชุดเลขล่าง ยังไงยังไงก็พิจารณาดูถ้าเกิดไม่ชอบตามนี้ ชุดที่ว่าเด่นๆก็มีเยอะนะครับเพื่อนๆดังอย่างชุดเนี้ย 05 ก็เด่นที่เลข 0 อยู่ แล้วก็ 39เงี้ย 39 09เงี้ย ก็ลองพิจารณาดูส่วนตัว ชุดเดียววัดใจสำหรับคนงบน้อย แต่ว่า ชอบชุดนี้มากกว่า แต่ไม่แน่นะครับ ก็กันกันไว้หน่อยก็ยังดี เพราะว่าอย่าลืมนะครับเพราะชุดที่ว่าเหลือจากดับของเรา มันก็ยังมี 29 และก็ 92 ซึ่งเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าสลับตำแหน่งเท่านั้นเอง ยังไงยังไงก็ไปพิจารณาดูสำหรับชุดแนวทางล่างของเราก็สรุปเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาขึ้นบนกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนจงโชคดีแล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ